I'm a long way home at a split road. Gotta make a choice, do I solve?
มีทศนิยมด้วยนะครับ นี่เท่มากนะครับ ปรับอะไรได้ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น เอ เอ็น ซี นะครับ รูดปรับตรงนี้ได้เลย อ่ะโอเคครับ วันนี้บอกเลยว่ามีโจทย์โจทย์หนึ่งน่าสนใจมากๆครับ ก็คือให้ไปตามหาหูฟัง budget ที่สเปคแบบหลักหมื่น แต่ว่าราคาหลักพันนะครับ ผมไปเจอตัวนี้มาเลยนะครับ Soundcore Liberty สี่ Pro ก็เป็นหูฟัง flagship ตอนนี้ของแบรนด์ Soundcore เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันคุ้มมากๆนะครับ ให้มาสอง driver แถมตัวเคสเขามีจออีกด้วยนะครับ อย่างหน้ากล่องนะครับ เขาก็ระบุไว้เลยว่าให้มาเป็น High Res Audio นะครับ เอ เอ็น ซี สามจุดศูนย์ แบตเตอรี่ใช้งานได้ สิบ ชั่วโมง แล้วก็ เอ ซี เอ เอ Coaxial Acoustic System ที่ออกแบบโดย Soundcore เองนะครับ แต่ดูไปดูมานะครับ สุดท้ายผมก็แอบคิดว่า เออ จริงๆ มันก็ไม่ค่อยต่างกับตัวเก่าเท่าไหร่นะครับ อย่างเจ้า สี่ เอ็น ซี นะครับ ราคาแค่ประมาณเออ สองพัน นิดๆ ห่างกันตั้งเยอะนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ฟีเจอร์อะไรคล้ายๆกันเลยนะครับ High Res เหมือนกัน แต่ว่า เอ เอ็น ซี เนี่ยเป็น สองจุดศูนย์ กับ สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดูคลิปจบเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนใจไปซื้อตัวเก่าตัวนี้ก็ได้นะครับอ่าเจ้า Liberty สี่ Pro ตัวนี้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้นะครับ สี่ เอ็น ซี เนี่ย สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อย่างรุ่น Pro ตัวนี้นะครับ ลองกดในแอปดูเนี่ยก็เหลือไม่ถึง ห้าพัน นะครับ จะแถมที่ชาร์จอีกด้วยนะครับ ส่วน Liberty สี่ เอ็น ซี เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมก็เคยกดได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันหกร้อย อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้แล้วแต่โค้ดแล้วแต่ช่วงเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจทั้งคู่นะครับ แต่จะต่างกันมากน้อยขนาดไหนไปชมรีวิวกันดูครับ อ่ะก่อนอื่นครับมาดูสเปคทั้งคู่นะครับ สเปคแบบละเอียดนะครับบลูทูธเนี่ยทั้งสองตัวใช้บลูทูธ ห้าจุดสาม เหมือนกัน codec ก็ เอส บี ซี เอ เอ ซี แล้วก็ แอล แดก สำหรับใครที่ใช้ High Res นะครับ ส่วนการกันน้ำตัวใหม่นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ได้มากกว่านะครับ ตัวเก่าแค่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ถือว่าให้มาน้อยกว่านะครับ หูฟังเนี่ยถ้าเปิด เอ เอ็น ซี ด้วยใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็รวมเคสจะได้ สามสิบ ชั่วโมง ส่วนตัวนี้ถ้าเปิด เอ เอ็น ซี ได้ แปด ชั่วโมง แล้วก็รวมเคส สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ถือว่าตัวนี้แบตเตอรี่ใช้ได้นานกว่า ส่วนถ้าปิด เอ เอ็น ซี นะครับ ก็ตามหน้ากล่องเลยนะครับ ใช้ได้เต็มที่ สี่สิบ ชั่วโมง ตัวนี้ใช้ได้เต็มที่ ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าแบตเตอรี่ตัวเก่า win นะครับ อ่ะมาดูที่ตัวเคสนะครับ ตัวตัวเก่าครับ ขนาดจะเล็กกว่านะครับ นี่ดูตรงนี้นะครับ ขนาดเล็กกว่าพอสมควรนะครับ น้ำหนักพอๆกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย สี่ เอ็น ซี จะเป็นกดปุ่มแบบนี้นะครับ เปิดแต่ว่า สี่ Pro จะเป็นการสไลด์แบบนี้นะครับ อ่า ก็ถือว่า เออ เก๋ดีนี่มีจอตรงนี้ด้วยนะครับ ลองเขย่าดูนะครับ อ่ะ ยังไม่มีหลุดออกมานะครับ เคสตัวใหม่นะครับให้ดูโหดมากๆครับ เวลาเอาไปฟังแล้วเราใส่ไปนะครับ มันก็จะมีบอกสถานะแบตเตอรี่เลยนะครับ นี่เนี่ยมันค่อยๆไล่ชาร์จขึ้นมาในตัวเลขแบบ มีทศนิยมด้วยนะครับ นี่เท่มากนะครับ แล้วก็สามารถปรับอะไรได้ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น เอ เอ็น ซี นะครับ รูดปรับตรงนี้ได้เลย ข้อดีของมันคือไม่ต้องเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับ กดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปกดที่ตัวหูฟังด้วยนะครับ รูดโหมด Transparency นะครับหนึ่งแล้วก็ไปขวาสุดก็จะเป็น เอ เอ็น ซี สิบ ระดับนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ หรือว่าถ้ากดค้างตรงนี้นะครับ แตะค้างไป ก็จะเข้าโหมด Pairing หรือโหมด Reset ของเขานะครับ มาแล้วนะครับ ก็จะมีเนี่ย Bluetooth Pairing ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการ Reset นะครับอ่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็สไลด์ปิดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ อย่างละข้างแล้วกัน นี่ อันนี้ สี่ Pro อันนี้ สี่ NC นะครับ ซึ่งผมลองดูแล้วนะครับ ทั้งสองตัวมีปัญหาเหมือนกันนะครับ เวลาใส่จุกเนี่ยข้อเสียคือจุกมันหลุดครับ คือเวลาใส่ไปนานๆเนี่ยมันจะหลวมหรือว่ามันจะปลิ้นออกมานะครับปึ๊บออกมาเนี่ยเห็นไหมออกมาเป็นเลยนะครับ เนี่ยส่วนข้างนี้เป็นไหมนะ อันนี้ยังไม่เป็นนะครับ แต่ว่าก็ก็เป็นบ่อยเหมือนกันอ่ะใครเจอปัญหานี้ก็มาคุยกันได้นะครับ ส่วนเรื่องฟีเจอร์การตัดเสียงนะครับ รุ่นใหม่ให้มาเพียบเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้เซ็นเซอร์การตัดเสียงรบกวนถึง เจ็ด ตัวนะครับ นี่บอกมาตั้งแต่ข้างกล่องเลยนะครับ แล้วก็ recalibrate การตัดเสียงทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับ ขยันซะด้วยนะ นอกจากนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเซ็นเซอร์สำหรับตรวจวัดแรงดันอากาศ เอาไว้ใช้บนเครื่องบินโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้ากดเข้าไปในแอปเนี่ยก็จะเจอ Airplane Mode แล้วก็มีโหมดวัดแรงดันอากาศด้วยนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบตัดเสียงรบกวนดูนะครับ ขอลอง test หน่อย อันนี้ สี่ Pro นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดเสียงเครื่องบินดูครับ ว่าตัดได้มากน้อยขนาดไหน เสียงหายไปเลยครับ เสียงต่ำ ย่านต่ำ ย่าน low หายไปเลย เหลือฟีดเบาๆครับ เข้ามาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกตัวนะครับ วืบเลยตะกี้วืบเลยนะครับ อ่ะ ตะกี้ดีกว่าพอสมควรนะครับ นิดนึงนะครับ ถ้าใช้ขึ้นเครื่องนะ ผมใช้ขึ้นเครื่องมาแล้วทั้งทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้ทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับ แต่จะบอกว่าความรู้สึกครับ เวลาเราฟังตัวเนี้ย สี่ เอ็น ซี ครั้งแรกเนี่ย เราฟังครั้งแรกเนี่ยว้าวมากๆนะครับ เพราะว่าด้วยราคา สองพัน กว่าบาทซื้อมานะครับ ไอเราก็ไม่ได้คาดหวัง เอ เอ็น ซี มาก แต่ว่าเวลาเราใส่แล้วปุ๊บมันวืบเข้าไปเลยนะครับ ตอนแรกบอกโอ้โห มันได้ขนาดนี้เลยวะ สองพัน กว่าบาท อ่ะมาถึงเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ จริงๆ ทั้งแบรนด์ Soundcore เนี่ย character ของเขานะครับ เสียงจะออกโทนเบสหนาๆ แน่นๆ ฟังสนุกทุกตัวเลยนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ที่เราหยิบมานะครับ จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปหมายเลขหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปหมายเลขสองนะครับ สเปคเสียงเนี่ยตัว Pro ก็จะให้ driver มา สอง ตัวนะครับ โดยใช้ Dynamic Driver ขนาด สิบจุดห้า มิลลิเมตรและ Tweeter สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งภายในเนี่ยเขาจะมีวงจร crossover ทำหน้าที่คอยควบคุม balance ทั้งสอง driver ไม่ให้แย่งกันทำงานนะครับ ซึ่ง Dynamic ก็จะเน้นย่านเบสใช่ไหมครับ Tweeter เนี่ยก็จะทำงานแค่ย่านกลางย่านสูงเท่านั้นนะครับ ก็บอกว่าเออให้นายจัดการย่านนี้ไปนะ เดี๋ยวเราจัดการย่านนี้เองอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนรุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้หนึ่ง driver เท่านั้นครับ แต่ว่าจะขนาดใหญ่กว่าทั้งคู่ฟัง codec แอล แด ซี ได้นะครับ ใครใช้มือถือ Sony หรือว่าฟัง Android นะครับ ได้เปรียบกว่าแน่ๆ ใช้ Apple เนี่ยก็จะฟังได้แค่ เอ เอ ซี เท่านั้นครับ ซึ่งเสียงที่เราฟังนะครับจาก preset ของ Soundcore ก็แน่นอนเลยว่าตัว Pro ครับให้มาสอง driver เสียงดีกว่าแน่นอนครับ โดยเฉพาะพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างมาเต็มแล้วก็มาครบ และมีความยิบยับประกายนิดหน่อยด้วยนะครับ แต่ย่านของเสียงเบสทั้ง สอง ตัวบอกเลยว่าคล้ายๆกันครับ ลูกใหญ่ Impact เยอะแล้วก็ฟังสนุกมากๆครับ เดี๋ยวลองให้ฟังเทียบเสียงกันดูนะครับว่าต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
I'll be there, just tell me where. Damn. I'm a long way home at a split road. Gotta make a choice, do I sober up? Am I tryna keep it going to be continued, or am I tryna lose good night, keep moving now? I don't think I wanna leave at a tough week. Gotta realize this is what I need. Don't got the time to be counting sheep. It's too late, I'm into
Into girls with a plastic trace. Don't take it too personally. Yeah. My fault, my bad. The word's out, but you weren't ready for it. Show off, appearance of I got it, but I can't see through all the lies. The lies, the lies, the lies, the lies.
นอกจากนั้นครับ อี คิว ก็ยังปรับได้อีกนะครับ ปรับได้เหมือนกันเลย ที่ผมชอบฟังบ่อยๆนะครับ ก็อ่ะจะเป็น Soundcore Signature เนี่ยนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรมาก หรือว่าจะปรับ อี คิว เพิ่มเติมได้อีกนะครับ เยอะเลยนะครับอ่ะใครชอบแนวเพลงแบบไหนก็ปรับได้นะครับ เลือกเป็น Favorite ได้เลย มีไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าสามารถปรับ Custom อี คิว ได้ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับอ่ะใครอยากเพิ่มเบสก็เพิ่มได้เลยอย่างนี้นะครับ ได้ทุกย่านเขาจะมีย่านเสียงกำกับไว้ตรงนี้นะครับ ว่าเออเราอยากปรับที่ย่านเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวปิดท้าย ที่เรื่องไมโครโฟนแล้วกันนะครับว่าตัวนี้มันได้ขนาดไหนครับ จริงๆก็ใช้งานคุยโทรศัพท์ได้ดีเลยนะครับ ตัดเสียงรบกวนก็ดีด้วย แต่ไม่ชัดเท่า AirPods นะครับ ใครใช้ AirPods อยู่ตัวนี้สู้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลอง test กันให้ดูครับ
อ่ะอันนี้เป็นเสียงไมโครโฟนจาก Liberty สี่ Pro นะครับ เสียงที่ได้ก็ค่อนข้างคมชัดทีเดียวนะครับ แล้วก็เออฟังชัด แต่ว่าจะไม่เป็นธรรมชาติเท่า AirPods นะครับอ่ะต่อไปมาดูตัดเสียงรบกวนดูนะครับ ว่าเออมันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
อันนี้เป็นเสียงถนนเลยนะครับของนิวยอร์กอ่ะทดสอบนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
อ่ะทดสอบนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะอาจจะมีวูบๆบ้างอ่ะเดี๋ยวลองอีกตัวครับ
อ่ะไมโครโฟนนะครับ Liberty สี่ NC ตัดเสียงรบกวนเป็นไงบ้างครับ เทียบกับตัวตะกี้สู้ได้ขนาดไหนนะครับ เสียงก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนคำถามที่ถามมาทางบ้านนะครับ ถ้ามีตัวนี้อยู่แล้วนะครับ สี่ NC ตัวเก่าควรจะอัพเป็น Pro ไหม ก็คิดว่าถ้าแบตไม่เสื่อมครับ ก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เปลืองตังค์นะครับ อีกหนึ่งคำถามครับ ถ้าช่วงราคา สี่พัน ถึง หกพัน เนี่ย มีรุ่นไหนแนะนำบ้างนะครับ ก็ สอง รุ่นนี้เลยครับ ดีทั้งคู่ครับ แล้วก็ Samsung Galaxy Buds สาม อันนี้ผมก็มองว่าดีนะ สาม Pro ก็ดี แต่ว่าราคาจะเกินงบไปหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Huawei Freebuds Pro สี่ ตัวนี้ก็ดีมากๆครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากติดตามกันด้วย สวัสดีครับ